สวัสดีครับทุกคนครับนี่อยู่กับช่อง กุมพาทีวีกันนะครับ วันนี้นะครับพวกเราก็จะมาถ่ายคลิปกันนะครับ นี่นะครับ PKXD เหมือนเดิมเลย กำลังดาวน์โหลดอยู่ เดี๋ยวรอกันนะครับ จึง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  จึงจึง เอา โฆษณามา รอโฆษณากันนะครับ เดี๋ยวเร็วหน่อยเจ้าโฆษณา อันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมไม่ใช่เล่นเกมอะไรเลย อีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ โอ้ my god ทุกคนครับผมเป็นตำรวจครับ เป๊ะ เอายังเข้าไม่ได้อ่ะ เขา รอแป๊บนึงนะครับ ใช่แล้ว ขอกดไลค์ก่อน ใครเนี่ย นึกว่าเน็บผู้ กดไลค์ให้แล้วกัน แปะ อ๋อ ทุกคนครับผมขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับกด ไลค์นะครับกดไลค์กดไลค์ กด แชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับตึ้งเลยโอเค วันนี้เราก็จะมาหาเงินกันนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ จะกินแล้วครับ นี่นะครับผมมีเงินทั้งหมด 5,455 นะครับ ป่าหาเงินเพราะเราต้องเก็บเงินเป็นหมื่นนะครับโอเคครับ อะไรยกไหมอ่ะ
มันร้อนอยู่มันร้อนอยู่อ่ะ
อ๋อ
นี่
อ๋อ
ยกจานนี้ขึ้น
ขอเต้นก่อนนะครับ โอ้ย โอ้ผมได้ตังค์120 บาทครับโอเค นี่ 5,500แล้วนะครับ เนาะ เก็บผลไม้ เต้นก่อน ไม่เอาดีกว่า ผมขอทำงานเงียบๆนะครับ โอเค สตาร์โซดา หิวน้ำเหรอลูกใช่แล้วครับพ่อผมอยากกินน้ำมากเลยผมคอแห้ง อยากกินน้ำแล้วพ่อค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับลูก เดี๋ยวพ่อเก็บผลไม้เปียบ เดี๋ยวขยายกันนะครับทุกคน โอเค โอ้ย ลอยได้ยังไงอ่ะ คนลอยได้ เฮ้ย ไม่
กินแล้วลูก
เนี่ยคนลอยได้เนี่ยคนลอยได้ นี่ไงครับทุกคน ป่ะลือกันต่อ ตอนนี้ผ่านไป1 นาทีแล้วนะครับพ่อ ผมอยากกินน้ำแล้วลูกเดี๋ยวพ่อเก็บผลไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อพาไปกินเลย โอ้พ่อใจดีจังเลยอะ อ๋อ พาไป70พาไป60กว่าแล้วนะครับทุกคน ผมเป็นคนที่เก็บผลไม้ช้าสุดๆไปเลย ต่อการผลไม้ โอเค เอาเวลาก็จะหมดแล้ว ขอเก็บขอเร่งเวลาก่อน นี่ไง อ๋อได้แล้วครับ ไปตรงนี้นะครับ จืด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  เอาไป350 บาทแกทำดีดี โอ้5,900เฮ้อ นี่นะครับ กดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ด้วย รักทุกคนนะครับรักทุกคนนะครับรักทุกคนครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย เข้าบ้านคนอื่นดีกว่า ยังไม่ได้สำรวจบ้านเลยอ่ะ โอ้โหได้เร็ว อยากเล่นน้ำจืด ขอว่ายน้ำหน่อย เจ้าของบ้าน อยู่นะเดี๋ยวลูกงอ ขอก่อนนะ